การทำบุญ การทำบุญนั้นมีได้ทั้ง10 อย่างนะ คำว่าบุญนั้นแปลว่าฟอกชำระ คือชำระจิตใจให้สะอาด ไม่ให้จิตใจสกปรก เพราะนั้นเราฟอกได้โดยการทำบุญ ให้บาปมันลดลง ในใจของเราเหลือแต่บุญเยอะๆ เป็นสิ่งที่ดีแน่ๆ การให้ทานเป็นบุญ การรักษาศีลเป็นบุญ ถึงวันเกิดก็รักษาศีลสักวันหนึ่งก็ยังดี ต่อไปรักษาต่อไปได้อีกยิ่งดี การภาวนา กำหนดรู้ลมหายใจของตัวเองนี่ก็ดี ขวนขวายในกิจที่ เหมาะที่ควรปัดกวาดอาวาสวิหารลานวัด ก็ดี เป็นบุญ ความประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนไหว้พระไหว้เจ้าไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ปู่ย่าตายาย ก็เป็นบุญ การอุทิศบุญกุศล ให้แก่บุพการีชนก่อนหลับก่อนนอน อุทิศบุญกุศลเสียก่อนก็เป็นบุญ การอนุโมทนาบุญแก่คนอื่นที่เขาทำบุญก็เป็นบุญ เช่นว่าเขา ทำบุญนั้นทำบุญนี้เราได้ฟังแล้วก็โอ้โห อนุโมทนาสาธุนะ ก็บริจาคสร้างนั้นสร้างนี้ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขผู้อื่น เป็นบุญทั้งนั้นแหละนะ การฟังธรรม หาฟังได้เยอะเดี๋ยวนี้ฟังเมื่อไหร่ก็ได้บุญเมื่อนั้น การบอกธรรมแสดงธรรมแก่ผู้อื่น แนะนำสิ่งที่ดีแก่ผู้อื่นก็เป็นบุญ คำว่าแสดงธรรมหมายถึง การแสดงให้เขาเห็นว่าอันนี้มันดีอันนี้มันถูกต้อง ข้อสุดท้ายก็คือ ข้อที่10นะ ปรับ ทัศนคติปรับความเห็นของตนให้มันถูกต้องตามธรรม อย่าให้ความเห็นมันผิดเพี้ยน อย่าให้ความเห็นมันขวางโลกขวางสังคม ชีวิตก็จะ ราบรื่นสบายและก็มีแต่ความเจริญนะ สวัสดี